นะครับกลุ่มหวยใบฟ้า ออกก่อนกาฬสินธุ์ บอกซื้อกลุ่มอยู่มาสิหาเขาบ่ได้เนาะ <laughs> นะเออคันบอกซื้อปานนั้นซ้ำเปิดแท่งเนาะบอกซื้อกลุ่มอยู่ไหม เออ อ่ะ จริงๆแล้วเนี่ย เลขวิ่งนะ ว่าต้องพี่หยังอีหยังพี่น้องเอ้ย บาทละ สี่จุดสอง นะก็บาทหนึ่งในสี่บาทกว่าก็เอาโลดลาง บนบาทละ สามกว่าก็เอาโลดบ่ต้องว่ามันสิอันบ่อันอันนี้มันก็มาเงาๆแต่ปีที่แล้ว นะลองไปย้อนเบื้องหลังเด้อ ย้อนให้บ่หวาดบ่ไหวนะเอาย้อนเบื้องสักงวดสองงวดบาง สองงวดอ่ะ ตั้งแต่อามีนาก่อนก็ได้เอาหนึ่งมีนา แม่นบ่ล่ะ เอาหนึ่งมีนาอ่ะ ให้ศูนย์และสี่มาเก้าศูนย์ หนึ่งมีนาสิบหกมีนาอ๋อจริงๆมันออกหลาย สิบหกมีนา ให้สามได้เจ็ด นะเจ็ดมาล่างเจ็ดเก้า พฤษภา พฤษภามันต้องห้าเนี่ยเนาะพฤษภาน่าจะเป็น เดือนสองเอ่อวันที่สองเนาะวันที่หนึ่งแรงงาน หกและเจ็ด มาบนล่าง หกเป็นหนึ่งหกบน ล่างเป็นหนึ่งเจ็ดล่าง งวดนี้นะเดือนพฤษภาวันที่สิบหก นะเป็นตัว นี้เอาคือว่าขอลาวหน่อยค่ะมาแต่ใส่อีกเนาะ มันจบไปเลยได้พี่น้อง <laughs> ห้าหน่วยลาวมันจบไปแล้วนะเดี๋ยวจะเอารัฐบาลอ่ะ เลขวิ่งนะครับเงินล้านเด้อ ประจำ วันที่ สิบ หก พฤษภาคม นะครับนะเป็นวันพฤหัส ครั้งขึ้นอ่ะ ตามนี้ ไปหาจับเสี่ยวเด้อ <laughs> แต่ว่าต้องจับก็ได้ผู้ใดสิไปเรียนอีหยังก็ว่าไป นะหรือเอาไปซื้อแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาล ต้องให้มีเลขพวกนี้เอออีหยังก็พิจารณาเอา นะครับอันนี้รวมบนล่าง จะไม่ฟัน จะบ่ฟัน แต่ว่าหูอยู่ดอก <laughs> เดี๋ยวรอดูไฟฟ้าก็จะได้รู้ว่าตัวไหนบนตัวไหนล่างอันนี้มันบนล่างนั่นแหละอืม อืมเห็นเนาะ ประมาณนี้นะครับอ่า เอาเป็นข้อมูลเอาเป็นข้อมูล เอาเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์พี่น้องดีกว่าเฮาสเปซสปะในการสิไปเล่นถ้าเฮามีเลขหลักตัวหนึ่งเนี่ย ซื้อเขาเรียกว่าอย่างล่ะ เขาเรียกว่ารูดเนาะเออมันก็ได้ มาทั้งบนทั้งล่างบางหันตัวเพราะฉะนั้นเฮาก็บ่ฮู้มันสิออกอีหยังดอก <laughs> เอาฮู้แต่ตัวมันเด่นมันก็ มันก็เดินดีแหมอืม กับประมาณนี้เอาไปพิจารณาเอา นะโทรศัพท์มาสงสัยเขาสิมาส่งของเด้อพี่น้องขออนุญาตรับโทรศัพท์จักหน่อยเนี่ย นะคงประมาณนี้ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮงปังปังกัน ครับผม
ครับมีพัสดุไปส่งราคา สี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบสะดวกรับไหมครับ
ครับ อยู่หน้าบ้านครับนั่งรอมาหลายวันแล้ว <laughs> ตอนนี้นั่งรออยู่หน้าบ้านเลย
โอเคครับเดี๋ยวโอเคครับผม
ครับ ครับผม นะประมาณนี้นะครับทุกคนขอให้ทุกคนโชคดี ร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮงปังปังเจอกันในวันพุธนะครับ โชคดีสวัสดีครับ